วันนี้ ครูพี่จอยมีวิธีการนำตัวเองเข้าไปสู่ สิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ ที่ดีขึ้น มากกว่าเดิม และเป็นสุขมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม จากการ ขอบคุณสรรพสิ่งในทุกวันในตอนเช้าสิ่งง่ายๆใครก็ทำได้ปฏิบัติง่าย นำไปใช้ โดยขั้นตอนแรก สูดหายใจ เข้า ออก10ชุดครูจะทำเป็นตัวอย่าง เริ่มเลยนะคะ สูด1ลึกๆนะคะเข้าออก ผ่อนเบาๆสูด2ผ่อนออก ทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆครบ10ชุด จากนั้น ทุกคน ก็ กล่าวขอบคุณ เริ่มแรก ตอนเช้าทุกเช้าคุณทำต่อเนื่องกัน90วันคุณจะพบกับสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ ขอบคุณ ลมหายใจขอบคุณร่างกายนี้ ที่วิเศษและก็ศักดิ์สิทธิ์ของฉันที่ แข็งแรงแล้วก็มีความสุขสดใสในทุกๆวัน ขอบคุณ บ้านวิเศษบ้านศักดิ์สิทธิ์ของฉันบ้านแห่งความรักความอบอุ่น ที่ฉันและครอบครัวได้อยู่อาศัย ขอบคุณ ห้องนอนที่แสนวิเศษที่อบอุ่น ที่ทำให้ฉันและครอบครัวนอนหลับสบายฝันดีและพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆขอบคุณ พ่อแม่ บรรพบุรุษ ของฉัน ที่เป็นที่รักครอบครัวของฉัน ที่วิเศษและก็ศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้ฉันมีความ รัก แล้วก็อบอุ่น ได้ตลอดเวลา ขอบคุณ ข้าวปลาอาหาร ที่ฉัน ได้ กินได้ดื่ม ในทุกๆวันอย่างเหลือเฟือและก็มั่งคั่ง ขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของฉัน ทุกๆชิ้นที่วิเศษ ที่ให้ฉันได้ใช้อย่างเหลือเฟือแล้วก็แข็งแรง ขอบคุณ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มที่ฉันได้สวมใส่ในทุกๆวัน ทำให้สวยสดแล้วก็สบายตัว ขอบคุณสัมมาอาชีพที่ฉันได้นำมารับใช้ผู้คน พร้อมกับการแบ่งปันและทำให้ผู้คนรวมถึงตัวเองมีรายได้อย่างวิเศษสุด ขอบคุณเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ทั้งที่นอนนิ่งๆอยู่ในกระเป๋าอยู่ในบัญชี แล้วก็พอกพูนทวีคูณมากขึ้น ขอบคุณ ลูกค้ากัลยาณมิตร คู่ค้า ที่ให้การเกื้อกูลสนับสนุนฉันในทุกๆด้าน ขอบคุณ ดินฟ้าอากาศ ธรรมชาติ แผ่นดินเกิดของฉัน ที่วิเศษและก็ศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณความรักจากโลกและก็จักรวาล ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เพื่อนร่วมโลกทั้งมนุษย์และสัตว์ ที่รักและก็โอบกอดฉัน เช่นกับโลกและจักรวาลนี้ ขอบคุณคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพเทวาทวยเทพนารี ทั่วโลกทั่วจักรวาล ที่ส่งพลังให้ฉันเกื้อกูลฉัน และที่ฉันสัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณอะไรดีๆที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับ ขอบคุณและก็ขอบคุณ ขอให้ทุกคนใช้การขอบคุณนี้ พูดในยามเช้าทุกๆวัน ปฏิบัติเช่นนี้ทุกๆวันนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้เหนือสิ่งอื่นใด คุณต้องลงมือปฏิบัติ ติดตามครูพี่จอย ทุกช่องทาง YouTube Kru Joy Channel ภาษาอังกฤษ เฟซบุ๊ค ครูจอยสังคมแห่งความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักครูพี่จอยค่ะ